สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Earthlinks Newscast รายการข่าวที่จะพาทุกท่านไปสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยี และนวัตกรรมสุดล้ำ ที่กำลังพลิกโฉมวงการก่อสร้าง และการออกแบบสำนักงานในภาคไฮเทคประจำปี 2025 ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับ
ใช่แล้วค่ะธนา วันนี้เรามี 5 ข่าวเด่นที่น่าจับตา พร้อมเจาะลึกรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างเต็มอิ่ม ซึ่งแต่ละข่าวสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่มุ่งเน้นทั้งประสิทธิภาพ ความยั่งยืน และสภาพแวดล้อมการทำงานที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยครับ กับความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการวิจัยของไทย เมื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมจธ ได้รับทุนสนับสนุนกว่า 18 ล้านบาท จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มจธ เพื่อเดินหน้าโครงการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นแนวหน้า ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง โดยมีเป้าหมายหลักคือ การพัฒนากำลังคนทักษะสูง และสร้างองค์ความรู้เพื่อรองรับการพัฒนาเมกะซิตี้ไทยในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ หรือเมืองอุตสาหกรรมในภาคตะวันออก
รายละเอียดเชิงลึกของโครงการนี้ก็น่าสนใจมากค่ะธนา โดยจะเน้นไปที่ 3 ด้านหลักๆ คือ เทคโนโลยีวัสดุใหม่ และการก่อสร้างแห่งอนาคต ที่จะมุ่งเน้นเทคโนโลยีสีเขียวเพื่อลดคาร์บอน สร้างความยั่งยืน และยังรวมถึงการวิจัยวัสดุสำหรับการพิมพ์สามมิติด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และเทคโนโลยีดิจิทัล ในการบริหารจัดการน้ำ การบำบัดน้ำเสีย และปัญหาขยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเมือง และสุดท้ายคือ Smart Mobility เพื่อพัฒนาระบบการจราจรอัจฉริยะ และการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้จะดำเนินการต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3 ปี โดยได้รับทุนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมาค่ะ
จากการวิจัยที่มุ่งเน้นความยั่งยืนในประเทศ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งงานสำคัญระดับประเทศที่ตอกย้ำเทรนด์นี้ครับมิ่งขวัญ
นั่นคืองาน The Nova Expo 2025 ที่จัดขึ้นโดย EEC Engineering Network ที่ไบเทคบางนา ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2025 งานนี้ถือเป็นการรวมพลเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่ออุตสาหกรรมการก่อสร้างสมัยใหม่ โดยเน้นนวัตกรรมสีเขียว เพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย Carbon Net Zero อย่างแท้จริงค่ะ ในงานนี้มีการนำเสนอ 5 เทรนด์สำคัญที่น่าจับตา ได้แก่ การออกแบบและวางผังเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ และการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เทรนด์ถัดมาคือการก่อสร้างแบบสำเร็จรูปและ modular ที่ช่วยลดระยะเวลา ค่าใช้จ่าย และเศษวัสดุ โดยมีเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ และหุ่นยนต์ก่อสร้างเข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะ
ใช่ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีเทคโนโลยีสีเขียวและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ที่นำระบบ IoT AI และ Smart Systems มาใช้ในการบริหารจัดการอาคารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน รวมถึงการใช้พลังงานทางเลือก และพลังงานสะอาดอย่าง Solar Roofs และ Wind Energy เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิล และสุดท้ายคือการจัดการของเสีย และการหมุนเวียนวัสดุ หรือ Circular Economy Model ที่เน้นการคัดแยกและนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดขยะครับ เทรนด์นำนี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทย ในการก้าวสู่การก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ
ถือเป็นทิศทางที่น่าสนใจมากค่ะ และเมื่อพูดถึงเทรนด์ไทย ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ SCB EIC ร่วมกับ LWS ก็ได้เผยถึงเทคโนโลยีหลักที่กำลังขับเคลื่อนภาคการก่อสร้างและการตกแต่งสำนักงานในประเทศไทยในปี 2025 โดยเฉพาะการบูรณาการ AI, IoT, Robotics และ Digital Twin ค่ะ
ใช่แล้วครับ พวกเขาชี้ว่า Internet of Things หรือ IoT ถูกนำมาใช้ในภาคการก่อสร้างของไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และยกระดับความปลอดภัย ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ถึง 29%เลยทีเดียว นอกจากนี้ Building Information Modeling หรือ BIM Prefabrication และ AI ก็เป็นเทคโนโลยีสำคัญในการแก้ปัญหาด้าน productivity และรองรับเทรนด์อาคารยั่งยืนและอาคารอัจฉริยะ ในส่วนของการตกแต่งสำนักงานในปี 2025 นั้น มุ่งสู่ Smart Office และ Hybrid Workspaces โดยมีการบูรณาการ IoT และ AI เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ยืดหยุ่น ประหยัดพลังงาน และตอบโจทย์การทำงานแบบผสมผสาน มีตัวอย่างในไทยแล้ว เช่น Google ประเทศไทย SCB Park และ True Digital Park และที่น่าสนใจคือ SCG ยังคาดการณ์ว่า ผู้บริโภคจะมองหาวัสดุก่อสร้างแนวธรรมชาติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่นหลังคาเซรามิกที่มีเทคโนโลยี Digital Printing Design และการใช้วัสดุรีไซเคิลซึ่งสอดคล้องกับหลัก ESG อย่างชัดเจนครับ
ข่าวต่อไปเราจะก้าวสู่เทรนด์ระดับโลกกันบ้างค่ะธนา เพราะในปี 2025 นวัตกรรมด้านวัสดุเพื่อการก่อสร้างที่มุ่งเน้นความยั่งยืน และการลดการปลดปล่อยคาร์บอนกำลังเป็นที่จับตามากขึ้น เพื่อตอบสนองต่อวิกฤตโลกร้อน เทคโนโลยีหนึ่งที่โดดเด่นคือ Carbon Capture Utilization หรือ CCU ที่สามารถเปลี่ยนคาร์บอนให้เป็นวัสดุแห่งอนาคตสำหรับวงการก่อสร้าง และออกแบบอาคาร ช่วยลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างน่าทึ่งอย่างขี้
และยังมีปูนซีเมนต์รีไซเคิลจาก Cambridge Electric Cement ครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้คิดค้นวิธีการผลิตคอนกรีตคาร์บอนต่ำในปริมาณมากและถูกลง โดยใช้ประโยชน์จากปูนซีเมนต์เหลือทิ้ง และเตาเผาพลังงานไฟฟ้าจากอุตสาหกรรมเหล็ก ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดปัญหาการปล่อยคาร์บอนจากการผลิตซีเมนต์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัสดุที่ปล่อยคาร์บอนสูงครับ นอกจากนี้ยังมีวัสดุอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เช่นแผ่น SM2 Art N Floor ที่มีความแข็งแรงเท่าคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และผลิตได้เร็วกว่าเหล็กและคอนกรีต เหมาะสำหรับอาคารพักอาศัยแบบ modular ซึ่งเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
และข่าวสุดท้ายที่กำลังเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในทุกมิติของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และสำนักงานอัจฉริยะ คือการบูรณาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ความจริงเสมือนหรือ VR และความจริงเสริมหรือ AR รวมถึงวิทยาการหุ่นยนต์หรือ Robotics เทคโนโลยีเหล่านี้ได้รับการคาดการณ์ว่าจะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลาย และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในปี 2025 ค่ะ
ถูกต้องครับ AI ในการก่อสร้างจะเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่แบบ Real Time ทำนายความล่าช้าในการดำเนินงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร และประเมินความเสี่ยงในการก่อสร้างได้อย่างแม่นยำครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการจัดการน้ำและขยะในเมืองอัจฉริยะได้อีกด้วย ในขณะที่ AR และ VR ก็เป็นเครื่องมือทรงพลังในการออกแบบและการวางแผน ช่วยให้ทีมออกแบบและลูกค้าสามารถเห็นภาพโครงการก่อนลงมือทำได้ โดย AR นี่จะแสดงการออกแบบดิจิทัล ทับซ้อนกับสภาพแวดล้อมจริง เพื่อตรวจระบุปัญหาการออกแบบ ส่วน VR จะทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าไปในแบบจำลองดิจิทัลของสถานที่ก่อสร้าง หรืออาคารที่สร้างเสร็จแล้ว เสมือนอยู่ในพื้นที่จริง
สำหรับหุ่นยนต์ก่อสร้างหรือ Construction Robotics ก็เข้ามาช่วยลดเวลาในการก่อสร้าง เพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน และลดการสูญเสียวัสดุในกระบวนการก่อสร้างแบบ modular และการพิมพ์สามมิติ และในส่วนของ Smart Office เทคโนโลยีเหล่านี้ก็เข้ามาเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการมีอยู่ของบุคคล เพื่อปรับแสง อุณหภูมิ หรือระบบระบายอากาศอัตโนมัติ รวมถึง Smart LED ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ แอปพลิเคชันสำหรับจองห้องประชุม และ Voice Assistant Technologies สำหรับการสั่งการด้วยเสียง ล้วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สะดวกสบาย และประหยัดพลังงานได้อย่างน่าทึ่งค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ 5 เทรนด์สำคัญที่กำลังพลิกโฉมวงการก่อสร้างและการตกแต่งสำนักงานในภาคไฮเทคประจำปี 2025 ครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยกระดับคุณภาพชีวิต และการทำงานให้ดีขึ้นในอนาคต
เป็นอนาคตที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะธนา สำหรับวันนี้ Earthlinks Newscast ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการ Earthlinks Newscast ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ